ครับวันนี้พี่คินจะมาทำการทดลองที่คุณครู
ลาวาแลม
ครับ อันดับแรกนะคะใส่น้ำลงไป1/4ของแก้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนครับ น้ำมันพืช3/4ของแก้วนะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะใส่สีนะคะที่คุณครูเตรียมมาให้นะ โอเคแล้วก็ดูปฏิกิริยาของ ตัวทำละลายนะคะ เห็นไหมอันนี้สีอะไรคะพี่คิน
เขียว
ภาษาอังกฤษเรียกว่า green ดู
อันนี้
ปฏิกิริยา
ข้างบนมันกำลังฟุบ
อ๋อข้างบนกำลังฟุบๆบอกเดี๋ยวเราจะใส่เม็ดฟูลงไปใหม่นะครับ พี่คินใส่ลงไปเลยครับ
ใส่ทีละเม็ดลูก
ใส่ทีละเม็ดนะ ว้า
ที่มันจะทำปฏิกิริยายังไงอย่าใส่ทีละเม็ดอย่าพึ่งก่อนลูกอย่าพึ่งก่อน
ว ดูซิดูซินั่งดูเร็วมันเป็นยังไงพี่คินดูเร็ว โอ้ มันจะล้นแก้วไหมเนี่ย
ผ้าเตรียมไปเช็ดนะจ๊ะ
มันจะล้นแก้วไหมคะ
เอาผ้าเตรียมไปเช็ดนะ เอาขยับออกมามันจะโดนสายไฟค่ะ อ๋อ
ว้าว
ลาวาแลมลาวาเดือดครับโอ้โห
ลาวาเดือดเลยพี่คินเห็นไหม
แล้วมาหก
ว้าวมันเป็นลาวาไงลูก
หก
เย้เสร็จแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับด้วยเร็วสวัสดีครับ
ห ก
ครับเดี๋ยวแม่จ๋าเช็ดให้ครับ